เคยมีปัญหาแบบนี้ไหม ทำเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าไม่อร่อย คิดว่าทำง่ายๆ แต่ทำแล้วเกิดปัญหา ทำไมไม่แซ่บเหมือนที่ร้าน ทำไมทำออกมาแล้วรสชาติไม่กลมกล่อม รู้สึกเปรี้ยวปรี๊ดเปรี้ยวแหลม อืม ต้องทิ้งกันเลยทีเดียว อยากจะได้ความเปรี้ยวที่มันกลมกล่อม ยกระดับรสชาติ เบื่อความเปรี้ยวแหลมแบบเดิมๆ อยากยกระดับรสชาติสู่ ห้า ดาว วันนี้ลองทำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่บ้าน กับน้ำมะนาวพร้อมปรุงนาวแซ่บน้ำมะนาวขวดที่ตอบโจทย์ และถูกใจทั้งคนทำและคนทาน น้ำมะนาวพร้อมปรุงนาวแซ่บกลมกล่อมหอมผิวมะนาวสดไม่เหมือนใคร ยกระดับรสชาติอาหารในร้านของคุณขึ้นไปอีกขั้น รวมถึงรสชาติในบ้านของเรา ก็เหมือนมีเชฟมาทำให้ทานถึงในบ้านเลยล่ะ ใครที่กำลังมีปัญหา หามะนาวยาก อยากจะควบคุมต้นทุนให้คงที่ แนะนำเลย แล้ววันนี้กับเมนูกุ้งค็อกเทลที่ทำทานเองที่บ้าน กับมะนาวขวดนาวแซ่บอร่อยมาก รสชาติถูกใจ กลมกล่อมไม่เปรี้ยวแหลม มะนาวขวดพร้อมปรุงต้องนาวแซ่บเปรี้ยวกลมกล่อมหอมผิวมะนาวเหมือนคั้นมะนาวสดๆเลยล่ะ